การแนะนำตัวละครและสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ผู้ชายคนหนึ่งตื่นขึ้นมาในร่างของคนอื่นและเวลาเดินไปเรื่อยๆ หนังเริ่มต้นด้วยการที่กัปตันโคเตอร์สตีเวนรับบทโดยแจ็คจิลลินฮาร์ตตื่นขึ้นมาในรถไฟที่กำลังเคลื่อนที่ เขารู้สึกสับสนมากเพราะเขาไม่ได้อยู่ในที่ที่เขาคุ้นเคย เขากำลังอยู่ในร่างของชอนแฟรมเทสผู้โดยสารที่ไม่รู้จัก และภายในไม่กี่นาทีรถไฟเกิดระเบิดขึ้น และเขาก็เสียชีวิต แต่เขาตื่นขึ้นมาในห้องที่แปลกประหลาดอีกครั้ง พบว่าเขากำลังถูกพูดคุยโดยทีมงานในห้องควบคุม เขาได้เรียนรู้ว่าเขากำลังอยู่ในโครงการ Source Code โครงการทดลองที่ใช้เทคโนโลยีเดินทางข้ามเวลาเพื่อย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดบนรถไฟ เขามีเวลาเพียง 8 นาทีในการค้นหาผู้ที่เป็นคนก่อระเบิดในรถไฟ ก่อนที่เขาจะตายและถูกส่งกลับไปในเวลานั้นอีกครั้ง การเริ่มต้นภารกิจและความตื่นตระหนก ทุกครั้งมีโอกาสใหม่ที่จะหยุดผู้วางระเบิด แต่เวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้ว คอเตอร์ต้องย้อนกลับไปในร่างของชอนแฟรนเทสหลายครั้งเพื่อค้นหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังระเบิดบนรถไฟ ทุกครั้งที่เขาตาย เขาจะตื่นขึ้นมาในห้องควบคุมและได้รับคำสั่งใหม่ ระหว่างภารกิจเขาได้พูดคุยกับคริสติน่าวอนเลน รับบทโดยมิเชล โมนาแกน หญิงสาวที่เขาเชื่อว่าอาจจะรู้จักกับชอนเฟรนเทสในชีวิตจริง เขาค่อยๆเริ่มมีความรู้สึกกับเธอ แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขากำลังอยู่ในร่างของชายคนอื่น ระหว่างที่เขาออกตามหาผู้ก่อการร้าย คอเตอร์ก็เริ่มสงสัยเกี่ยวกับ Source Code และภารกิจของเขา เขาถามถึงเหตุผลว่าทำไม เขาถึงถูกเลือกให้ทำสิ่งนี้และไม่สามารถหยุดระเบิดได้ เขารู้สึกว่าเวลาของเขามีจำกัด และไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก ในเวลา 8 นาทีที่เขามีอยู่ การค้นพบความลับของ Source Code ความจริงเบื้องหลังนับซับซ้อนยิ่งกว่าที่เขาเคยจินตนาการไว้ ในระหว่างที่คอเตอร์ทำภารกิจไปเรื่อยๆ เขาเริ่มตั้งคำถามมากขึ้นเกี่ยวกับการทำงานของ Source Code เขาเริ่มสงสัยว่าเขาไม่ใช่แค่คนในร่างของชอนฟรีสเทส เขากำลังรู้สึกเหมือนเขากำลังใช้ชีวิตของชอนอย่างเต็มที่ เขาถามว่าเขาเป็นใคร และทำไมเขาถึงถูกบังคับให้ต้องอยู่ในสถานการณ์นี้ซ้ำๆ เขาค้นพบว่า Source Code ไม่ใช่การย้อนกลับไปในอดีต แต่เป็นการสร้างโลกจำลองที่สามารถให้เขาเข้าไปอยู่ในร่างกายของคนอื่นในช่วงเวลาหนึ่งๆ เขาเริ่มเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Source Code ไม่ได้เป็นแค่ความทรงจำของผู้คนที่เขาไปอยู่ในร่างของพวกเขา แต่เป็นการสร้างโลกใหม่ที่มีชีวิตที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคอร์เตอร์และคริสติน่า เวลาจำกัดใกล้เข้ามาคอร์เตอร์ก็เริ่มสนิทสนมกับคริสติน่า และภารกิจก็กลายเป็นเรื่องส่วนตัว ในขณะที่เขาพยายามค้นหาผู้ที่วางระเบิด คอร์เตอร์เริ่มสร้างความสัมพันธ์กับคริสติน่า เขาเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอไม่ใช่แค่การร่วมมือในการหาความจริง แต่เขารู้สึกว่ามันมีบางสิ่งที่ลึกซึ้งมากขึ้น ถึงแม้เขาจะรู้ว่าเขากำลังอยู่ในร่างของคนอื่น เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเธอได้ การเปิดเผยความจริงและการตัดสินใจของคอร์เตอร์ คอร์เตอร์ได้เรียนรู้ความจริงกับ Source Code และตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง คอร์เตอร์เริ่มเข้าใจว่า Source Code ไม่ได้เป็นแค่โครงการที่ใช้ในการย้อนเวลากลับไป แต่มันคือการสร้างโลกใหม่ที่สามารถควบคุมได้ เขาค้นพบว่าการที่เขาย้อนกลับไปในอดีตนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลกจริงๆ แต่เป็นการสร้างโลกจำลองที่สามารถเปลี่ยนแปลงตามการกระทำของเขา ในระหว่างที่เขาใกล้จะค้นพบว่าใครคือผู้ก่อการระเบิด คอร์เตอร์ตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เหมือนเดิม เขาตัดสินใจที่จะไม่แค่หยุดระเบิด แต่จะใช้โอกาสสุดท้ายใน 8 นาทีที่เขามี เพื่อทำให้โลกจำลองนั้นมีชีวิตและสร้างอนาคตที่ดีกว่า การยุติ Source Code และการเปลี่ยนแปลงอนาคต ในท้ายที่สุด คอร์เตอร์ก็สามารถควบคุมชะตากรรมของตัวเองได้ และความจริงเกี่ยวกับก็ถูกเปิดเผย คอร์เตอร์ตัดสินใจที่จะยุติการทำงานของ Source Code และเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่เขาเคยถูกบังคับให้ทำ เขาเลือกที่จะหยุดการระเบิดในโลกจำลอง และให้คริสติน่าหลุดพ้นจากชะตากรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้น ในการทำเช่นนี้เขาทำให้โลกนี้เปลี่ยนแปลง โดยที่เขาเองไม่จำ